ทำไมเขาต้องตามไล่ยิงเราด้วยวะทั้งๆที่เราก็ช่วยโลกใบนี้ไว้จากคนชั่วอะ
อย่ามนุษย์กลัวสิ่งที่ไม่รู้เลยนะ
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่รู้นะในอนิเมะก็มีเยอะแยะ
ตำรวจไม่เคยดูอนิเมะเนี่ย
มึงเคยดู Pacific Rim มาที่มันลงไปปิดรอยรั่วใต้ทะเลอะ ถ้าเราไปปิดได้โปรมันจะกลับขึ้นมาไม่ได้อีกเว้ยเซิร์ฟนี้จะปลอดภัย มึงว่ามันลงน้ำได้ไหม
ไอ้รัฐ ไอ้รัฐไปเหี้ยดึงกูขึ้นไปดึงกูขึ้นไป
ไอ้ปอ ไอ้ปอไอ้ปอขึ้นมาปอกูจะช่วยมึง ปอกูช่วยมึง สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา spoil Pacific Rim ภาคที่สามกันนะครับหนังเริ่มฉากมาด้วย <laughs> ไอปอนั่งชักว่าวไอ้ที่อยู่ในรถถังเอาเฮ้ยกูก็พังแล้วเหมือนกัน
แล้วเอาไงกับไอ้เหี้ยฝูงตำรวจเครียดแค้นอะไรเงี้ย
เมื่อเราไม่มีเทคโนโลยีแล้วพระเอกกับนางเอกของเรื่องได้หยิบปืนพกขึ้นมายิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นะครับดูสิครับว่าพระเอกของเราดูเหมือนว่าจะเก่งในการใช้ปืนมากๆไอ้เหี้ยโคตรกระตุกเลยตัวเหี้ยนะ แล้วนางเอกของเรื่องก็ได้มาเจอกับโครงกระดูกปริศนานะครับ ซึ่งเหมือนว่าจะลอยมาติดเกาะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปจบแล้วกูตัดจบเลย
เดี๋ยวนี้มันโคตรกากเลยใครไม่เขียนบทวะ
NTZ Gamer ยะ